เอะพี่เอมแต่หนูสงสัยจังเลยอะ
ว่า
ช่วงเนี้ยเรา work from home กันใช่ปะแล้วอย่างเงี้ยประกันกลุ่มเขายังให้ความคุ้มครองเราอยู่ไหมอะพี่แล้วประกันกลุ่มคืออะไรหรอ
อืมอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าถ้าเกิดจะเอาคำตอบชัวร์ๆพี่ว่าเราไปถามกูรูกันเลยดีกว่า
หลายๆคนสงสัยใช่ไหมครับว่าการประกันกลุ่มคืออะไรเดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกันนะครับ การประกันกลุ่มก็คือการทำประกันในรูปแบบของบริษัทนะครับโดยที่บริษัทหรือนายจ้างเนี่ยซื้อความคุ้มครองให้กับพนักงานทั้งองค์กรโดยความคุ้มครองที่บริษัทซื้อให้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าบริษัทนั้นนะครับซื้อความคุ้มครองแบบไหนให้กับพนักงานบ้างนะครับอย่างเช่นตัวแรกเลยก็คือการประกันชีวิตตัวนี้จะคุ้มครองการเสียชีวิตทุกกรณีนะครับไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุก็จะได้รับความคุ้มครองตามทุนประกันนั้นๆไปต่อมาก็จะเป็นการประกันอุบัติเหตุหากพนักงานมีการเกิดเหตุหรือสูญเสียอวัยวะตรงนี้ก็จะได้รับความคุ้มครองด้วยตัวต่อมาก็คือการประกันทุพพลภาพหากมีการเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับพนักงานสูญเสียอวัยวะเกิดการทุพพลภาพเกิดขึ้นก็จะได้รับความคุ้มครองด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดคือการประกันสุขภาพประกันกลุ่มเนี่ยก็จะให้ความคุ้มครองตามวงเงินที่บริษัทซื้อไว้ให้ประกันกลุ่มตัวนี้จะช่วยบรรเทาในเรื่องของค่าใช้จ่ายให้กับพนักงานเวลาป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุแล้วไปรับการรักษาพยาบาลประกันกลุ่ม OCEAN LIFE ไทยสมุทรก็ต้องการทำให้ประกันชีวิตเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนแล้วพบกันในช่วงความรู้กับ Ocean Gang ในครั้งต่อไปนะครับ
และอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้า
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ